ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำนะคะเช้าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งวันนี้วันวันครูด้วยขออนุญาตกราบคุณครูก่อนเลยกราบคุณครูทุกท่านที่อบรมสั่งสอนดิฉันมาจนเป็นผู้เป็นคนอยู่ทุกวันนี้ด้วยเหมือนกันมีโอกาสจริงๆอยากจะนำเสนอชื่อคุณครูที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองเหมือนกันนะคะเพื่อให้ไปเป็นหนึ่งในการคัดเลือกรางวัลครูผู้สมควรได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีวันนี้เรามาคุยกันต่อเกี่ยวกับรางวัลอันทรงคุณค่ายิ่งที่สุดในชีวิตของครูรางวัลนี้กับดรคุณหญิงกัสมาวรวรรณ ณ อยุธยากรรมการมูลนิธิค่ะสวัสดีค่ะหญิงค่ะเมื่อวานคุยกันไปรางวัลนี้ยิ่งใหญ่มาก
สวัสดีค่ะ
อาเซียนเขาก็จะเลือกสุดยอดครูของเขามารับรางวัลนี้เหมือนกันเราจะมอบรางวัลกันเมื่อไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ วันที่ สอง ตุลาคมค่ะโปรดเกล้าพระราชทานวัน
สองตุลาคม อ๋อมาให้เรียบร้อยแล
พระราชทานรางวัลเรียบร้อย้แล้วสองตุลาคมในปีนี้ค่ะ
วนะคะ สองตุลาคมเราจะเห็นครูสุดยอดสิบเอ็ดท่าน
ใช่ค่ะ
ยืนอยู่บนเวทีโดยที่มีครูคนไทยหนึ่งท่านไปยืนอยู่บนเวทีนั้น
หนึ่งท่าน และทุกท่านประกาศโดยปลัดกระทรวงศึกษาธิการของประเทศนั้นๆใช่ค่ะ
ของ อ๋อแปลว่าปลัดของทุกประเทศ มารวมกันหมดที่เมืองไทย
ค่ะ และทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพบปะกับปลัดกระทรวงเพื่อ เพื่อพระราชทานพระราโชบายก็เรียกอย่างนั้นก็คงไม่ผิดนะคะ
อ๋อเหรอคะ ค่ะค่ะ
ว่าอยากจะเห็นกระบวนการเป็นอย่างไร อยากจะยกย่อง
ร่วมมือกันเรื่องของการศึกษาอย่างไร
ค่ะ เพราะฉะนั้นปลัดกระทรวงศึกษาธิการแต่ละประเทศก็ให้ความสำคัญมาก และท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการของเราก็ติดตามว่าทุกประเทศดำเนินการอย่างไรนะคะ
อ๋อ ถึงไหนแล้วค่ะของเราทราบว่ามีวิธีการสรรหาที่แบบพิถีพิถันลึกลับซับซ้อนมากเลยใช่ไหมคะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซับซ้อนแต่ไม่ลึกล้ำนะคะ
ไม่ลึกลับ <laughs> ต้องเปิดเผยต้องไม่ลึกลับค่ะค่ะ
เปิดเผยมาก เพราะว่าท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการดรกฤษณพงศ์นะคะซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
ประธานมูลนิธินะคะ
ประธานค่ะ
ก็ได้กรุณาไปพบปะกับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ขอความร่วมมือจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกแห่ง
ค่ะ ค่ะ
ได้กรุณาเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
ตั้งกรรมการขึ้น ซึ่งบางแห่งท่านผู้ว่าก็เป็นประธานเอง หากไม่เป็นท่านก็กรุณามอบหมายให้ผู้ที่เป็นที่น่าเชื่อถือที่สุดนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ในแต่ละจังหวัดก็มีคณะกรรมการ
ค่ะ ค่ะ
คัดสรร แต่การเสนอชื่อเนี่ยที่ที่แตกต่างไป เพราะว่าสามารถเสนอได้สามทาง
ค่ะ
อย่างน้อยสามทาง
สามทางอ่าสามทาง
ทางแรกก็คือโรงเรียน
ค่ะ
สามารถเสนอชื่อได้ เพราะว่าใกล้ชิดกับครูมากที่สุด
ค่ะ
แต่ไม่ใช่อยู่ๆก็เสนอนะคะ ต้องผ่านคณะกรรมการสถานศึกษา
ค่ะ อ๋อ
อันที่สองก็เป็นองค์กรที่เป็นนิติบุคคลและทำงานเกี่ยวกับส่งเสริมศึกษาก็เสนอชื่อได้
ค่ะแต่ครูไม่มีสิทธิ์เสนอชื่อเองถูกไหมคะ
นอกจากเป็นกรรมการในองค์กรเหล่านี้นะคะ
ค่ะค่ะ
แต่ที่สำคัญคือลูกศิษย์ที่มีอายุเกิน ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป
นี่คือสิ่งที่แตกต่าง
ใช่ค่ะ
ลูกศิษย์เสนอชื่อครู
เสนอชื่อได้ค่ะ
ได้ โอ้โห
แต่ก็กว่าลูกศิษย์จะเสนอได้ก็ต้องไปค้นหาประวัติว่าเข้าเกณฑ์ไหมนะคะตรวจสอบคุณสมบัติ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ซึ่งขณะนี้กระบวนการก็เริ่มตั้งแต่สิงหาคมแล้วค่ะนะคะแต่ละจังหวัดก็ตื่นตัวมีวิธีการ
อ๋อค่ะ
มีการไปสืบว่าจังหวัดไหนใครเสนอ บางแห่งก็ข้ามฟากไปถึงลาวไปดูว่าลาวเสนอใคร
ค่ะ <laughs> ขนาด
คือรู้สึกมีการ
ขนาดนั้น
ตื่นตัวกันมากนะคะก็
อ๋อค่ะค่ะ
ครูส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกว่า เกียรติยศสูงสุดเหลือเกิน
นะคะ
ไม่มีบังอาจอะไรประมาณนั้นนะคะแต่เมื่อทราบว่ามีรางวัลที่มีระดับต่างๆกันเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าผ่อนคลายทำให้มีความสบายใจมากขึ้น
ค่ะเท่าที่ทราบเนี่ยไม่ได้เป็นการเพิ่มภาระให้กับครูเลยเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาว่าคุณครูจะสบายใจได้ไหนกับการ หาเพื่อหาบุคคลที่สุดยอดรางวัลนี้เดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำต่อค่ะ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆเกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนซ์ตู้วีโต้ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์คอนโซลรุ่นใหม่สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลยที่เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มีสองแห่งเท่านั้นรามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันละครับ
เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะ Mosquito Magnet Black Hole และสเปรย์ไล่ยุง Black Hole ช่วยปกป้องครอบครัวที่คุณรักจากยุงด้วยระบบที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถเริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
ห้องเรียนสำหรับเด็กเป็นไปได้ทุกที่ ไข่ไก่สดตรา ซี พี Omega Super Plus มีโอเมก้า สาม ดี เอช เอ วิตามิน เอ ไอโอดีน และโคลีน ไข่ไก่สดตรา ซี พี Omega Super Plus
คนไทยน่ะกินเค็มเกินตั้งสองเท่ากว่าที่ควรกิน
คนไทยกินเค็มเกินไป
ก็เลยทำให้ป่วย
เป็นความดันสูง
เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคไต
อัมพฤกษ์อัมพาต
วันนี้มีวิธีจะช่วย
ป้องกันได้ด้วยๆลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ป้องกันได้ง่าย ลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่งลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่งลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่งลดเค็มครึ่งหนึ่ง
แล้วคนไทยจะห่างไกลโรค
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาสินค้าของเราให้มากขึ้นแล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้
เราห่วงใย
เชิญชมคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจร ณ สนามโรงเรียนกบินวิทยาจังหวัดปราจีนบุรี ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ ตั้งแต่เวลาบ่ายสี่โมงเป็นต้นไป งานนี้ชมฟรี
ขอเชิญชมฟุตบอลบาเคลย์พรีเมียร์ลีกนิวคาสเซิลพบเซาท์แฮมป์ตันคืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาที
และผู้ที่ได้รับตำแหน่งชนะเลิศคอนเสิร์ตมาสเตอร์คีย์ลูกทุ่งน็อกเอาท์คือ น้อง
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับรางวัลครูผู้สมควรได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะคะจะมอบรางวัลกันเดือนตุลาคมช่วงนี้ช่วงสรรหา
ค่ะ ช่วงนี้เริ่มที่จะงวดสุดท้ายแล้วค่ะเพราะแต่ละจังหวัดอย่างที่เรียนนะคะ
งวดสุดท้ายแล้วเหรอคะ
เริ่มตั้งแต่สิงหาคม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเกือบทุกจังหวัดจะเริ่มส่งชื่อครูเข้ามาแล้ว
ค่ะ อ๋อ
แต่ก็ไม่สายเกินไป เพราะว่าเราจะมีการมอบรางวัลทุกสองปี
ค่ะ อ๋อ
บางคนก็เขียนจดหมายถึงดิฉันว่างวดนี้ไม่ทัน แต่งวดหน้าจะขอเสนอคนนี้คนนั้นนะคะก็สามารถทำได้
ค่ะ เดี๋ยวตั้งใจแล้วว่าเดี๋ยวคราวหน้าจะเสนอคุณครูของตัวเองบ้าง <laughs> นะคะ
คนตื่นตัวมากที่ดิฉันแปลกใจคือไม่เพียงแต่ครูรู้สึกว่าคนเห็นคุณค่าของครูนะคะ แต่คนทั่วไปเนี่ยเริ่มคิดถึงครูที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา
ค่ะ อาค่ะ
นะคะ แล้วก็มีความคิดว่าเออทำไมเราไม่เสนอชื่อครูของเราด้วยเดินเห็นเขาหลังที่คนเริ่มจะมองเห็นแง่มุมดีๆของครู ซึ่งเราอาจจะลืมไปแล้ว
เพราะว่าพอบอกว่า
อืม
คือเราไม่ได้หวังผลว่าเราอยากได้ครูที่เด็กต้องเรียนเก่งต้องสอบเก่งต้องประสบความสำเร็จในเป็นนักการเมืองเป็นหมอเป็นอะไรแต่บอกว่าแค่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา
แปลงชีวิตเขาให้ดีขึ้น
คือระยะห่างจากเริ่มต้นมาสู่ปลายทางของชีวิตเขาเนี่ยห่างมากยิ่งห่างมากเท่าไหร่แปลว่าครูประสบความสำเร็จมากเท่านั้น
นะคะ ประโยคนึงที่ได้ยินเสมอเวลาคุยกับเด็กๆเขาบอกครูที่ไม่สิ้นศรัทธาในตัวเขา
โอ
ซึ่งฟังเรือคือ้ว่าไม่ว่าเขาจะมีปัญหาแค่ไหน ครูคนนี้ก็กลับมาประคับประคองให้เขาลุกขึ้นยืน
เชื่อว่าเขาเปลี่ยนได้ดีได้
และในที่สุดครูเหล่านี้ก็จะบอกว่าครั้งแรกอาจจะไม่สำเร็จ ครั้งที่สองก็อาจจะไม่เหมือนใจ
ค่ะ
แต่ครั้งที่สามที่สี่เนี่ยมักจะสำเร็จเสมอนะคะเท่า
ค่ะ โอ้โฮ
เท่าที่ฟังแล้วเล่ากันนะคะ
ค่ะๆๆ
เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดิฉันคิดว่าคงจะทำให้สังคมเราเกิดความตระหนักในความยากลำบากของครูในคุณค่าของครูที่ทำให้สังคมไทยเนี่ยเราอยู่ได้จนทุกวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ผลจากรางวัลนอกเหนือจากการที่เราจะได้ครูสุดยอดมาเป็นเอ่อที่ชื่นชมแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วคิดว่ารางวัลนี้จะสร้างอะไรให้กับสังคมการศึกษาของบ้านเราบ้างคะ
กรรมการก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะทำให้เปลี่ยนมิติของการมองครู
ค่ะ
ว่าไม่ใช่แต่ผู้ที่จะ ติวเด็กให้เก่งให้เข้มอย่างเดียวแต่เป็นคนที่จะชี้ทาง
อะ ค่ะ ค่ะ
ชีวิตใหม่นะคะให้กับเด็กแล้วก็ประคับประคองให้เขาสามารถยืนหยัดจนประสบความสำเร็จได้
ค่ะ อืม
ซึ่งก็ไม่ใช่หมายความถึงวิชาการแต่หมายถึงทักษะชีวิตหมายถึงน้ำใจหมายถึงความเมตตาความรักที่จะให้กับศิษย์แล้วก็พูดกันอยู่เสมอนะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในคุณภาพการศึกษาก็คือความสัมพันธ์ระหว่างครูกับศิษย์
ค่ะ ค่ะ อ
ถ้าครูมีคืวามเมตตา
ม ค่ะ
เห็นคุณค่าของศิษย์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะสามารถทำให้ศิษย์ประสบความสำเร็จได้เสมอ
อยากให้
นะคะ
ปรากฏการณ์ในสังคมไทยปัจจุบัน
ค่ะและนั้นมั่นใจว่าสามารถจะทำได้แล้วก็ได้เห็นแรงกระเพื่อมจากโครงการนี้เป็นอย่างยิ่งจากการดำเนิน
อืม ค่ะ
ในแต่ละจังหวัดนะคะเห็นแล้วก็มีความชื่นใจ
ค่ะ รางวัลแม้จะเพียงแค่รางวัลเดียวแต่ เด็กไม้เป็นดวงดาว
ใช่ค่ะเชื่อว่าจะเป็นจุดเปลี่ยน
ได้เหมือนกัน ค่ะ
ช่วยการสนับสนุนให้ครูที่เราฝากความหวังไม่มากนะคะสามารถทำงานให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ อืม นี่ว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆรุ่นใหม่ที่มีความตั้งใจ หันมาสนใจอาชีพวิชาชีพนี้มีความภาคภูมิใจกับวิชาชีพนี้มากขึ้น
ค่ะ รวมทั้งก็อยากประชาสัมพันธ์สักนิดนึงว่าตัวรางวัลเองอาจจะลุล่วงไปมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ทางสำนักงานสสคนะคะ
ค่ะ
ได้ริเริ่มโครงการหนึ่งที่ให้ลูกศิษย์เนี่ยสามารถส่งคลิปเกี่ยวกับครูดีของเขาเข้ามาประกวดชิงรางวัลนะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
รวมกันไม่เกินห้าคน
ค่ะ
คลิปไม่เกินห้านาทีไม่เน้นคุณภาพของคลิปไม่ต้องอะไรเออไม่ต้องเนี่ย
ไม่ต้อง <chuckles> production อะไรขนาดไหนค่ะ
แต่เน้นความจริงใจความสามารถที่จะสื่อสารถ่ายทอด
อ๋อ ค่ะ
ความรู้สึกว่าครูได้ช่วยให้ชีวิตเขา
เปลี่ยนอย่างไร
เปลี่ยนไปได้ยังไงนะคะ
อ๋อส่งมาที่สสค
ส่งมาที่สสคนะคะภายในเดือนมีนาคมแล้วก็จะประกาศผลในเมษายน
ค่ะ มีนาคม วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับ
ค่ะ
ดรคุณหญิงกัสมาวรวรรณ ณ อยุธยากรรมการมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าค่ะเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ วันเด็กที่ผ่านมามีการจัดกิจกรรมมากมายหลายที่ วันนี้แบมมีควันหลงจากการจัดกิจกรรมเสริมทักษะเด็กเล็กมาฝากค่ะ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ร่วมกับบริษัท ทเวนตี้โฟร์ Shopping จำกัด นำพนักงานจิตอาสาเดินทางไปที่ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย จังหวัดนครปฐม เพื่อจัดกิจกรรมสันทนาการให้กับน้องๆ ที่ศูนย์เด็กเล็ก ซึ่งนอกจากน้องๆ จะได้สนุกสนานกันแล้ว ยังได้ฝึกทักษะ และพัฒนาการเรียนรู้ที่หลากหลาย จากการเล่นเกมที่ล้วนแล้วแต่เป็นเกมที่สร้างสรรค์ และมีประโยชน์ต่อการฝึกสมาธิ ความคล่องตัว และได้เรียนรู้การทำงานที่เป็นทีมด้วย นอกจากนี้ ซี พี โอ ยังได้มอบอุปกรณ์การเรียนหนังสือชุดฝึกทักษะเด็กให้กับน้องๆที่ศูนย์เด็กเล็ก เพื่อให้น้องๆได้ใช้สื่อการเรียนต่างๆในการพัฒนาความคิดและการเรียนรู้ต่อไปด้วย การเลือกสรรกิจกรรมสำหรับเด็กก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะเด็กๆสามารถพัฒนาได้ทั้งร่างกาย สมอง และทักษะต่างๆได้จากกิจกรรมสร้างสรรค์ที่หลากหลาย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอความต่อเนื่องค่ะ